สวัสดีครับผมคุณครูทุกท่านเลยนะครับผมก็มาอยู่กับช่องเรือจ้างสอนคอมกับครูต้นกันอีกแล้วนะครับผมอันนี้เป็น EP พิเศษเลยนะครับผม EP พิเศษเลยที่ครูต้นเนี่ยนะผมได้ทำต้อนรับการทำ ITA นะผมผมเชื่อว่าหลายโรงเรียนเนี่ยนะครับน่าจะทำเอกสารกันมาอยู่เนาะผมก็เลยทำ EP นะผมที่อาจจะช่วยแก้ปัญหานะผมเพื่อนๆครูนะผมได้เกี่ยวกับเรื่องของการแปลงไฟล์ต่างๆนะครับผมโดยเฉพาะโปรแกรม Microsoft Word เนี่ยนะผมบางทีเนี่ยมีไฟล์ Microsoft Word อยู่แล้ว แต่ว่าต้องแปลงเป็น pdf อย่างเงี้ยต้องทำยังไงนะผมเดี๋ยวผมจะแนะนำตัวโปรแกรมตัวนี้เลยนะผม Portable นะผม Document Sphere นะครับอ่าคือตัวนี้นะผมตัวนี้นะครับเพื่อนๆดูนะครับผมเพื่อนครูดูเลยนะครับผมคือตัวนี้นะผมสามารถที่จะแปลงไฟล์ Word เป็น pdf ได้นะผมสามารถแยกเอกสารได้ แล้วก็สามารถรวมไฟล์ pdf ได้ ในที่นี้นะครับผมผมจะทำให้ดูสอง สองอย่างนะผมก็คือการแปลงไฟล์ Word เป็น pdf นะผมกับการรวมเอกสารไฟล์ pdf นะครับผมมา ก็ตอนแรกเนี่ยเพื่อนครูเนี่ยต้องมีเอกสารของไฟล์ Word ก่อนนะผมเดี๋ยวผมจะเพิ่มนะผมอันนี้ผมก็ทำแผนยุทธศาสตร์ไปรวมเมื่อวานนะผมแผนยุทธศาสตร์อ่ะนะครับผมอันนี้เป็นไฟล์ Word จริงๆผมรวมเป็นไฟล์ อ่าเขาเรียกว่าไฟล์ pdf แล้วนะผมเอาตัวอย่างตัวนี้ก็แล้วกันเนาะเรา add ไฟล์เข้าไปนะผม Open เสร็จปุ๊บ แล้วก็ ทำการบันทึกนะครับผมทำการบันทึกเสร็จปุ๊บเราจะเซฟไว้ไหนก็ได้ ตรงนี้ผมจะเซฟไว้หน้าจอนะครับผมจะเซฟไว้หน้าจอเลย ตรงเดสก์ท็อปนะผมแล้วก็กดโอเค มันจะทำการสร้างนะผมใช้เวลาไม่นานนะผมแป๊บเดียวเอง อ่ะเรียบร้อยแล้วนะผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะผมไฟล์ที่ผมแปลงเป็นไฟล์เอกสาร pdf นะครับอ่ะมาแล้วนะครับผมนี่ก็เป็นภาคผนวกนะผมที่ทำไว้นะครับ ประมาณนี้เนาะโอเคนะผมเดี๋ยวผมขอปิด แล้วเดี๋ยวผมจะทำอีกวิธีหนึ่งนะผมอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือการรวมไฟล์นะผมโดยใช้โปรแกรมเหมือนเดิมนี่แหละ คือโปรแกรม Portable Document Sphere นะผมไม่ไม่จำชื่อแหละโหลดมา อันนี้ผมขอล้างทิ้งก่อนนะครับ ล้างทิ้งอ่ะต่อไปเรารวมไฟล์นะผมคลิกเมนูตรงนี้รวมไฟล์ pdf นะผมแล้วเพิ่มเอกสารไฟล์ pdf ตั้งแต่ สอง ไฟล์ขึ้นไปนะผมเดี๋ยวผมจะรวมเป็นปกเนาะปกกับ อ่า ปกกับคำนำก็แล้วกันเนาะอ่าเดี๋ยวผมก็เปิดทั้งสองไฟล์เลยนะครับ ตรงนี้เราต้องเรียงก่อนนะผมต้องเรียงก่อนว่าอันไหนมาก่อนอันไหนมาหลังอันนี้สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะผมอันนี้ผมเลื่อนขึ้นปกมาก่อนคำนำมาทีหลังใช่ไหม อ่าเสร็จปุ๊บผมก็จะกดบันทึกเหมือนเดิมนะผมแล้วก็ เซฟไว้ตรงเดสก์ท็อปเหมือนเดิมนะผมแล้วก็ผมจะเซฟไว้เป็น อ่าแล้วผมก็จะเซฟ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะผมอันนี้มีแค่สองหน้ามันก็เลยไวอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะผมทดสอบปก ทดสอบนะครับผม จะเปิดให้ดูตรงนี้เป็นปกนะผมปก แล้วก็คำนำนะผมเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับง่ายไหมครับผม อันนี้คือทิปแรกนะผมที่ผมจะเอามาแบ่งปันกับเพื่อนครูนะผม การรวมไฟล์หรือการแปลงไฟล์ pdf เนี่ยนะผมโดยใช้โปรแกรม Portable Document Sphere นั่นเองนะครับผมโอเคฝากไว้เพียงแค่นี้นะผมหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนครูในการทำ ITA ในครั้งนี้นะครับผมเดี๋ยวก็ถ้ามีอะไรดีๆเนี่ยผมก็จะแจ้งผ่านตรงเพจเรือจ้างสอนคอมแล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube เรือจ้างสอนคอมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ